ครับพี่น้องครับวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าว ที่ใช้ เรดลาวาใบหยกของเรานะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรวันนี้ข้าวฟ่างมังกรน้อยพามาดูแปลงนาของป้าไม้นะครับ อยู่ที่คลองเจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับข้าวของป้าไม้นะครับกขห้าเจ็ดนะครับ อ่า พันธุ์นี้ก็อายุเก็บเกี่ยวครับประมาณ อ่าร้อยเจ็ดวันถึงร้อยสิบวันนะครับ ถ้าเป็นนาหว่านตมก็ร้อยสิบเจ็ดถึงร้อยยี่สิบวันนะครับ อ่าความสูงของ ต้นก็ร้อยสิบห้าเซนถึงร้อยยี่สิบเซนนะครับ ตัวนี้ก็ข้าวพันธุ์นี้ก็ ใบธงนะครับ ยาวนะครับ แล้วก็ มีความแข็งแรงนะครับลำต้นนะครับ อ่า รวงแน่นนะครับ ก็จะโชว์รวงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ข้าวพันธุ์นี้นะครับ ปลูกได้ทั้งฤดูนาปีและนาปังนะครับกขห้าเจ็ดนะครับ ให้ผลผลิตสูงนะครับ น้ำหนักดีนะครับ นี่นะครับ โอ้สวยงามมากเลยครับพี่น้องครับ แปลงนี้ทั้งหมดสิบสองไร่นะครับ อ่ารอบที่แล้วถ่ายยังไม่ออกนะครับ ให้พี่น้องดูว่าข้าวแน่นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ อ่าข้าวออกรวงหมดแล้วครับ กำลังจะ ก้มรวงนะครับ แปลงนี้ก็ป้าไม้ได้ใช้เรดลาวานะครับ หว่านนะครับสองรอบนะครับ แล้วก็ใช้ฮอร์โมนกิ่งทองนะครับนาโนเอนไซม์นะครับ ฉีดพ่นไปทั้งหมดสามหนนะครับ เหลืออีกหนึ่งหนนะครับ อ่า ก็รอเวลาเก็บเกี่ยวนะครับ ดูครับพี่น้องครับโอ้โหสวยงามมากเลยครับ นี่ เทียบกันระหว่างสองแปลงนะครับ นี่ใช้เคมีนะครับ อ่าดูนะครับ ข้าวเป็นเชื้อรา เป็นโรคนะครับ นี่นะครับ เป็นเชื้อราใบ กรอบใบแห้งนะครับ เต็มเลยนะครับ นาติดกันนะครับ แต่ของป้าไม้นะครับ ไม่เป็นนะครับ นี่ครับยังแข็งแรงนะครับ <coughs> ดูต้นนะครับ นี่เป็นไงครับ เป็นสปริงเลยครับ อ่า ดูครับเห็นแต่รวงเลยครับพี่น้องครับ ดูครับเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างสองแปลงนี้นะครับ ความแตกต่างนะครับ อ่า รอบหน้านะครับป้าไม้จัดเต็มสูตรนะครับ อ่าจะใช้ ตัวเทนเดอร์หมักด้วยนะครับ รอบนี้ใช้เลดลาวาแล้วก็กิ่งทองนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ ติดตามผลงานนะครับกิ่งทองใบหยกนะครับ แปลงนาป้าไม้นะครับ อ่าแปลงนี้ผลผลิต เวลาเก็บเกี่ยวจะได้เท่าไหร่นะครับ ให้พี่น้องกด ติดตามช่องข้าวฟ่างมังกรน้อยไว้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ